ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาชม Ford Ranger XLS นะครับเพิ่งจะออกมาก่อนหน้านี้เขาจะมีรุ่น XL นะก็คือตัว Standard เลยหัวเดี่ยวก็มีนะครับแล้วก็มี XLT ค่อยมาเป็น Sport ค่อยมาเป็น Wildtrak XLS เนี่ยเป็นเกรดเดิมของ Ranger อยู่แล้วนะครับแต่ตอนที่เขาเปิดตัว Next Gen Ranger ยังไม่มาตอนนี้เพิ่งจะมานะครับถ้าเทียบกับกระบะค่ายอื่นนะฮะก็เหมือนเขามีตัว Low คือ XL ตัวนี้ก็เป็นตัว Mid นะครับถ้าเทียบกับ Revo ก็คือ Prerunner ตัว Mid นะฮะตัว XLT ก็จะเหมือน Prerunner ตัว High เป็นแบบนั้นแล้วกันนะครับมีทั้ง 4 ประตูทั้งตอนครึ่งนะฮะ ส่วนหน้าตาจะคล้ายๆกันจะมีระบบความปลอดภัยบางอย่างเช่นตอนครึ่งได้ Airbag 2 ลูกแต่ถ้า 4 ประตูได้ Airbag 6 ลูก แต่หน้าตาเหมือนกันนะครับโคมไฟหน้าเป็น LED นะฮะแต่ตัว ภายในโคมเนี่ยเป็น Multi Reflector นะครับแต่หลอดเป็น LED มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับสำหรับ XLS หน้าตาก็เท่ดีครับหน้าตา common กันอยู่แล้วเพียงแค่ว่าชุดคาดกระจังหน้าเนี่ยเป็นสีเทาด้านตัว Key Color นะครับสีเดียวกันหมดเลยนะครับสำหรับตัวกันชนกับตัวแก้มข้างแล้วก็ฝากระโปรงล้อขนาด 17 นิ้วรัดมันด้วยยาง 255 70 17 ระบบห้ามล้อเนี่ยเป็นดิสเบรกคู่หน้า ด้านหลังเป็นดรัมเบรกแล้วก็โช้คเป็น twin นะฮะจะไม่เป็น mono เหมือนในรุ่นสปอร์ตแล้วก็ตัว Wildtrak ตัวนี้ก็ใช้ได้ครับสำหรับคนที่จะเอาไปบรรทุกหนักอย่างพวก mono เนี่ยเขาเน้นนุ่ม มันก็จะบรรทุกหนักไม่ได้ตัวนี้จะทนกว่านะครับโช้ค twin สำหรับคนจะเอาไปใช้งานเครื่องยนต์เป็นดีเซล 2.0 ลิตร 4 สูบเทอร์โบเดี่ยวนะครับ170 แรงม้าแรงบิด 405 นิวตันเมตรจับคู่กับเกียร์ 6 สปีดนะฮะเขามีทั้งเกียร์ออโต้และ manual นะสำหรับ XLS ก็ให้ของเท่าที่จำเป็นเนี่ยตัว cab เบาะผ้า นะครับตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้จอตรงกลางเป็นจอแนวตั้งนะ จอขนาด 10 นิ้วก็มี Android Auto Apple CarPlay เป็นจอทัชสกรีนด้วย มีสั่งงานด้วยเสียงด้วยนะครับสำหรับ Ford XLS มีอะไรมาให้บ้างนะครับ ตัวนี้ไม่มี Cruise Control ไม่เหมือน XLT เบาะผ้าก็แบบไม่มีลวดลายเนี่ยอะไรเลยนะเป็นแบบ ผ้าหุ้มนี่เป็นผ้าเหมือนผ้าหุ้มโซฟาราคาถูกเนาะ ก็เป็นรถใช้งานครับ นะฮะ เบาะปรับมือ2ฝั่งตัวนี้ขึ้นลงได้ฝั่งนู้นขึ้นลงไม่ได้นะฮะสำหรับคนขับ ตัว ปรับเบาะนะครับ นี่ครับเกียร์6 speed นะเกียร์ออโต้มีบวกลบที่หัวเกียร์เนี่ยเป็นสวิตช์ แต่ฐานเกียร์ตัวเลขบอกเนี่ย มันจะไม่มีไฟนะมันสกรีนมาเฉยๆมีเกียร์ D แล้วก็เกียร์ M นะครับจะล่างรอบได้ ให้ชุดตกแต่งก็ ใช้ได้นะดูดีนะ อ๋อสำคัญตรงนี้ พวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ก็จะขับง่ายเบาทุกอย่างไฟฟ้าหมดแต่หลายคนก็จะกังวล รถใช้งานจอดตากแดดตากฝนบางครั้งเอาไปลุยไปอะไรอย่างเงี้ยลุยหมายถึงว่าลุยบรรทุกของนะครับ พวกตัว แหลกไฟฟ้าเนี่ยมันจะเสียหายง่ายตรงนี้ก็ต้องศึกษาการใช้งานนะครับ ถ้าพื้นที่ที่คุณต้องขับเข้าไป ไซต์งานหรือโรงงานคุณเนี่ยอยู่ในลึกซอยเข้าไปเนี่ยแล้วมีน้ำท่วมขังอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่เหมาะ นะแต่ถ้าเป็นทางปกติ ใช้ได้ครับสำหรับแหลกไฟฟ้านะฮะ แหลกไฟฟ้าจะไม่ถูกกับน้ำเลยนะครับและมอเตอร์แหลกไฟฟ้าของ Ranger เนี่ยมันจะอยู่ต่ำด้วยนะ อ๋อนี่ แบงค์ไว้นะครับไปหาติดเขาว่า 2-3 พันนะ มีคนติดให้ได้ที่วางแก้ว ไม่มีมาให้นะครับ ตัวสปอร์ตเขาแพงกว่านี้ก็ไม่มีครับ มี power outlet USB port นะฮะ มีกล้องถอยเฮ้ยมีกล้องถอยก็โอเค พวงมาลัย ขึ้นลงเข้าออกนี่ หน้าปัดเป็นดิจิตอลเหมือนกันนะครับขนาด8นิ้ว หน้าปัดตรงกลางมันจะเล็กแล้วด้านข้างจะมีแถบ มิเตอร์ต่างๆ เนี่ยฮะก็มาแล้วนะครับรุ่น XLS ที่เปิดแคป อยู่ในตำแหน่งที่เปิดปิดง่ายนะฮะ กล่องเก็บของต่างๆนี่ในแคปนะครับ นี่ เครื่องมือแม่แรงก็อยู่ในนี้นะครับนี่ งานต่างๆดูดีนะ นี่ครับด้านท้ายก็โชว์ให้ดูนะครับว่า กระบะ Ranger เนี่ย มันอเนกประสงค์แบบไหนนะครับ จะเห็นว่าฝาท้ายของเขา มันจะสามารถใช้ปากกาจับชิ้นงาน คือผลักเข้าไปเลยนะครับตัวนี้เป็นเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะแล้วก็หนีบ ก็สำหรับคนที่ใช้งานจริงๆนะครับ แบบ รถบริษัทอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้จะกลัวอะไรเงี้ยเป็นรอยอะไรมากมายนะครับเดิมๆเขาไม่ได้มี liner มาให้ ก็ติด liner เข้าไปอีกก็ได้ นะฮะ อย่างพวก Stormtrak Wildtrak เขามี liner มาให้ นะครับตัวนี้เขาไม่มีเราก็ติดเองได้บันไดเหยียบขึ้นรถด้านข้างจุดขายเลยเท่มากๆ โช้คตัวโช้ค twin ของเขาหัวกระบอกใหญ่มาก นะครับ แหนบสำหรับตัว cab เนี่ยจะเป็นแหนบบรรทุกแหนบยาวนะฮะจะบรรทุกได้มากกว่าตัว4ประตูก็ลองดูนะครับสำหรับคนที่ต้องการรถใช้งาน รถพวกนี้ก็ไปดัดแปลง เป็นรถขนส่งสินค้าขนส่งคนได้นะครับสำหรับนายช่าง นึกออกไหมครับมัน ได้ลูกกระบะที่มันสูงใหญ่พื้นที่บรรทุกของเขาเยอะกว่าใครเลยสำหรับ Ranger Fender ตัวเล็กๆนะครับ ตัว fitment โอเคนะครับ track ของเขาเนี่ยถูกขยายยืดออกไม่พอถูกขยายด้วยนะฮะสำหรับ Ranger Gen นี้ก็ขับดีขึ้นนะครับปลอดภัยนะฮะแล้วก็ ใครอยากจะไปแต่งไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ออกมาดูดีเพราะลูกกระบะของเขาเนี่ย มันไม่ได้ โป่งแบบชัดเจนในตำแหน่งล้อมันโป่งทั้งตัวถูกตีโป่งออกมานะฮะสามารถจัดทรงได้ประมาณหนึ่งแต่ทรงที่จะเหมาะกับ Ranger เนี่ยเขาจะเป็นแนว Sport Off Road จะไม่ใช่แบบว่าสายวัยรุ่นสร้างตัวอะไรเงี้ยจะไม่เหมาะนะครับเอามาทำทรงแบบยีราฟแคะอะไรเงี้ยดูไม่ค่อยเข้าเขาจะแนวนี้เลยนะครับ บางคนก็อยากได้สูงกว่านี้ไปอีกนะผมว่านี่มันก็สูงแล้วนะ นี่มันก็สูงอยู่แล้วนะครับบางคนเขาก็จะไปทำให้มันสูงขึ้นไปอีก ห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวดูหน่อย คืออย่างพวก Stormtrak Wildtrak ตัวบนบนท็อปๆเนี่ย อะไรมันก็เก็บงานมาดีฝาครอบเครื่องต่างๆเดี๋ยวขอดู ตัว นี่ฮะ XLS นะครับมีฝาครอบเครื่องเล็กๆมาให้ และฝาครอบเครื่องตัวนี้เป็นโฟมนะครับไม่ใช่พลาสติกเห็นไหม นะเป็นโฟมนะครับ ไม่ใช่พลาสติก เนี่ยกดลงไป ก็ มันจะสักกี่บาทเชียวเนาะ <laughs> เขาก็ลดต้นทุนแต่มันมีประโยชน์ไหมมันก็ช่วยทำให้เครื่องมันเงียบนะครับเพราะฝาพลาสติกปกติเขาก็จะมีโฟมอยู่ด้านใต้อีกแต่ตัวนี้ก็ ทำโฟมมาทั้งชิ้นเลยนี่ท่ออินเตอร์เดี๋ยวนี้ก็เหนียวแล้วนะครับท่ออินเตอร์แบบเหนียวตัวโครงสร้างใยโลหะข้างในนะครับพร้อมในเรื่องของการขยายตัว quick lock ต่างๆหม้อลมเบรกเป็นหม้อลมธรรมดานะครับสำหรับ XLS นี่ ตัวนี้น่าจะซื้ออุปกรณ์ความปลอดภัยเพิ่มไม่ได้เหมือนรุ่นสปอร์ตนะฮะ เทอร์โบ ลูกนิดเดียวนะครับตัวนี้ก็เป็นซิงเกิลเทอร์โบ เครื่องยนต์ห้องเครื่องก็ประมาณนี้นะครับ ก็มีแผ่นกันความร้อนมาให้ด้วยตัวนี้สำคัญนะ สีรถฝากระโปรงมันจะไม่โทรม โหแบตลูกเบลเลอร์เลยครับ แบต10 แอมป์ โอ้เดิมๆนี่สูงใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ กระจังหน้า เก็บโคลนเก็บฝุ่นดีจังเลย โคมไฟหน้านี่หล่อนะ ถ้าเทียบกับกระบะรุ่น mid ของค่ายอื่นๆนะครับ ไฟ daylight จัดเต็มนะครับ ไฟ daylight เป็น LED คนที่ยิ้มเลยตอนนี้ก็ เซลฟอร์ดนะครับ พอมีรถให้ลูกค้าเลือกหลากหลายนะครับ แล้วแต่ละรุ่นหน้าตามันหล่อพอๆกันเลยนะโคมไฟหน้าเนี่ยมองมันผ่านมันก็คือเหมือนตัวท็อป นะครับ ไม่ต้องไปไล่ดูหลอดข้างใน คือบล็อกที่เป็นตัว C เนี่ยมันดูดีมากๆ โดยรวมก็ใช้ได้ครับสำหรับ XLS นะฮะ ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งน่าจะถูกใจสำหรับคนที่ยังงบไม่เยอะมากนะครับ ไอตัวเทพๆเขามันว่างกันแบบ1.3 ล้านอย่างเงี้ย นะรถใช้งานเอาแค่นี้ก็พอได้เครื่องเดียวกันเกียร์เหมือนกันนะฮะ เกียร์นี่เหมือนตัวสปอร์ตเลยตัวนี้เกียร์6 speed นะครับ ช่วงล่างก็ เป็นช่วงล่างตัวใหม่นะครับ ถ้าเป็นตัว cab ก็จะบรรทุกได้หนักยิ่งขึ้นตามไซส์ของลูกกระบะนะฮะ ก็ลองดูครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านไม่มากก็น้อยนะฮะ ไปหาชมรถได้ที่โชว์รูม Ford นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้ามีโอกาสนะฮะ เดี๋ยวจะลองยืมเขามารีวิวเหมือนกันว่าตัว cab ของเขา ช่วงล่างด้านหลังมันดีดหรือเปล่านะครับ มันเหมือน cab ของค่ายอื่นไหม พอตัวสูงแล้วมันดีดมันเด้งนะพอใช้โช้ค twin เหมือนกัน แล้วใช้แหนบบรรทุกมันเป็นอย่างไรนะครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะเอามาลองขับให้ชมกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ วันนี้ผมมินจาก DriveAutoBlog ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ